เมื่อพี่น้องมันจะกินวะอุ้ยแซ่บๆป้าดพี่น้องเบิ่งว่าเปิดหม้อต้มไก่ออก พูดน่ะเบิ่งในพี่น้องเอ้ยฟดบัวๆอยู่ไปแต่แซ่บไก่ก็อยู่ในคอกพี่น้องไก่โอกไงพุ่นนี่ไก่โจร บักฮุ้งก็อยู่ต้นพี่น้องต้นอยู่สวนอยู่เฮียนอันปลาไหลก็อยู่นี่แหละจ้าเลี้ยงไว้คือกัน เปลี่ยนไปเบิ่งเดือนที่แล้วดิจ้าเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย สวัสดีจ้ามื้อนี้บ้านสวนแม่หล่ำ พามาเล่นสวนจ้ะมาเล่นสระเนาะจ้ะเนาะลูกหลานเขามาหาลูกหมู่ลูกหมู่ไอ้ลูกหลานจ้ะเขามาแต่ในเมือง เขาอยากมาเที่ยวเล่นวันหยุดนะจ๊ะเนาะอยากมาสูดอากาศ ไอ้เย็นๆอากาศธรรมชาติพี่น้อง2-3คันรถพุ่นน่ะ อันบ้านสวนแม่หล่ำก็ขี่ซาเล้งให้ก่อนละจ้ะนี่ซาเล้งคู่ใจบ้านสวนแม่หล่ำเนาะ แต่ลูกๆเขาก็ขี่รถเขาเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งมาให้ลูกกันพี่น้องน้ำแข็งเอาพ่อจ้ะเดี๋ยวค่อยจะเข้าไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็จะเข้าไปหาลูกๆนะจ๊ะเขาก็อยู่นู่นพี่น้อง เขากำลัง เตรียมหมองจะเล่นน้ำพี่น้องเห็นปะ แจ้งเขาจัดสถานที่เขาอยู่ไปจ้าไปซื้อน้ำแข็งกันพี่น้อง
ยันโดดลงไปเลย
มาแล้วล่ะ แม่ขออนุญาตนะลูกเด้อ
เอาเลยค่ะแม่
จ้า
ยูทูบเบอร์ค่ะ
นี่จ้าพี่น้องไอ้ลูกหลานมายามอยากมากินข้าวป้าประสันพี่น้องมากินข้าวป้าหรอกกินข้าวน้องสา ลูกไส้ไอ้นี่อยู่ไสก่อนล่ะเขามากาจ้าอันนี้ก็ลูกไผ่น้องอะไรนะลูกอะไรนะลูก
สวัสดีค่ะ กิ่งค่ะ
ไอ้ น้องกิ่งลูกกิ่งจ้ามากับไอ้เพื่อนเขาไอ้หญิงทั้งนั้นล่ะจ้านี่ลูกหลานกำลังสิย่างปลาพี่น้อง
จ้า
ว่าสิมาอยู่น้ำลูกโดนๆยางรถข่อยหัวพี่น้องซาเล้งข่อยหัวอีกแล้วโอ้ยเดือนละสองเทื่อเพิ่นได้พี่น้องสงสัยข่อยไปดูบ้านสวนแม่หล่ำเขาป้าดูพี่น้องยางหัวอีกแล้ว โอ้ยผู้ใดเหลียตนบ้านสวนแม่หล่ำก็โอนเงินมาซอยเป็นเปลี่ยนยางรถได้เด้อจ้าเด้อ ไปดูโพดพี่น้องเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางรถกันจ้าเดี๋ยวสิได้มาหาลูกไม่เอายางรถไปให้สร้างประเทศเขานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาพาเบิ่งตอนต่อไปนะจ้าเนาะเดี๋ยวไป เบิ่งดูพี่น้องมื้อเจ้าว่า เปลี่ยนไปเบิ่งเดือนที่แล้วดิจ้าเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยที่มันเปลืองแต่น้ำยางรถเนี่ยจ้าป้าจ้าจะเอาไปร้านสร้างกันเนาะจ้าเนาะให้สร้างมันเปลี่ยนให้จ้าพี่น้อง นี่ยางก็มีสำรองไว้อยู่ ไปพี่น้องไปกัน พุ่นละ เปลี่ยนมาแล้วพี่น้องนี่เห็นปะ ไม่เยี่ยมเลยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไอ้จำซอยบ้านสวนแม่หล่ำแน่เปลี่ยนมันที่1พฤศจิกามื้อหวยออกพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิอยู่ได้โดนปานใดพี่น้องเพิ่นสิอยู่ได้อีกถึงเดือน2เดือนบ่พี่น้องเพิ่นสิระเบิดอีกบ่ โอ้ยยากแต่นำไอ้ล้อรถซาเล้งล่ะพี่น้องบ้านสวนแม่หล่ำแต่ละเดือนแต่ละมื้อนี่ เปลี่ยนดูเปลี่ยนไหนพี่น้องโอ้ยก็จะแม่นเฮ็ดสินคักซะยามใดก็ได้ลูกหลานลูกเต้ามาหามายางระเบิดอีกพี่น้องไปหาลูกหาหลานกันพี่น้องเขานั่งอยู่ฟังขอบสาพุ่นละจ้า นั่งเห็นปะ น่ะลูกหลานข่อย โอ้ บ่บางปลาข่อยพูดพี่น้องโอ้ยไปฮอดตลาดไปฮอดพุ่นลืมซื้อเงี้ยมาให้ปลาพี่น้องเอ้ยลืมซื้อเงี้ยมาให้ปลาข่อย กำลังย่างพี่น้องย่างไปหาลูกหาหลานกันอ้าวร้องทำไมลูก
เอาลูกบาสลงมาให้นายแล้วนะ
โอ้ได้
อะไรคะอะไร
ยายเอ๋จะจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนเออจ้าเอ้ยนาวเอ้ยคือพอคัก ลูกใครว่าไอ้ลูกใครว่าแต่เดี๋ยวยายนี่เดี๋ยวยายนี่เดี๋ยวจ้าจ้าเสือยิ้มหวานยิ้มหวานไอ้ยิ้มหวานสิมัมพัม หิวนมบัดนั้นโม หิวนม เดี๋ยวยาวอยากนอนบ่มีฮอดเป๊บัดนี้
มีพูด
บ่
โอ้ ผิดคิวยังมาผิดคิว เดือดอย่างแรงแล้ว
โอ้ขั้วลงให้ปลาเลยบ่ล่ะบ่เล่นบ่น้ำ
บ่แล้ว
บ่เอาขั้วลงให้ปลาปลากินลูกหลานเขากำลังเฮ็ดไก่พี่น้องมาเด้อมากินต้มไก่บ้านน้ำบ้านสวนแม่หล่ำนะจ้าเด้อ ตำบักหุ่งก็มีพี่น้อง โอ้ลูกเฮ็ดแซ่บเลย
ต้มไก่ต้มไก่
กำลังต้มไก่พี่น้องน้ำเดือดบุกบุกอยู่บัดน่ะอุ้ย หม้อบักใหญ่พี่น้องกินได้หมดบ้านมาเด้อมาเด้อ
แม่ก็จะเอาหมอใหญ่
เออหม้อใหญ่อันนี้หยังลูกเปิดให้แม่บางที อุ้ยปลาเผาก็เป็นตาแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาทานพ่อบ่ล่ะล่ะ
ข้าวปลานะครับ
ทานพ่อบ่ล่ะล่ะ เอาอีกบ่ทานอุ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บ มาเด้อมากินน้ำมันสวนแม่หล่ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสวนแม่หล่ำสิไปหาบักขามเปียกไม่ลูกไปหาซื้อของไม่ลูกกันพี่น้อง
เด็กเดินนะ
จ้าเด็กเดินนี่นี่จ้าเด็กเดิน
ครับ
มันคือปั่นวะ เบียร์ใจดีต้มไก่
สายสองป้าพี่น้องมันมาเปิดหมอต้มไก่ออก คุณพี่น้องเอ้ยปวดบัวบัวอยู่เป็นแก่
โอ้
เดี๋ยวจะกินน้ำกันพี่น้องใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวประกวงแล้วจ้า สาวๆก่อน เอาสวยๆเข้ากล้องสักหน่อยที่วันนั้นจะเจอบ้านสวนแม่หล่ำ ขออนุญาตแล้วนี่ล่ะ
ระวังโดนฟ้องนะ
ป้าทาง
จานนึกว่าใส่หลายนะ
แม่
ครับปอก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 
จำไม่ได้ว่าอัดมือว่าน โอ้ยแต่ตกไปได้เป็นโอ้หนักเขาลาบไก่โอ้ไปลาบไก่กัน
ใส่เบิร์ดใส่เบิร์ด
โห้ยโห้ยโห้ยจวดอู้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปาดมันเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ยจะว่ากันนะพี่น้องเอ้ยบ้านๆนี่ โอ้ยแดดก็แห้งแห้งนี่ยันโอ้ยเบิ่งหม้อต้มไก่กัน บ่าย 2ป้าดพี่น้องเบิ่งว่าเปิดหม้อต้มไก่ออก พูน่ะเบิ่งในพี่น้องเอ้ยฝดบัวบัวอยู่เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้บ้านสวนแม่หล่ำบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องบ่ได้เป่าฟืนสิกินต้มไก่พี่น้องมื้อนี้สิกินต้มไก่เอ้ปลาเผาใส่วะ เอาปลาเผาอีกกัน เอาใส่ละพุ่นน่ะเด้อมาเด้อปลาเผาก็มีฮ้อนแดด แต่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหลานน้อยข่อยก็ฮ้อนแดด เดี๋ยวจะกินน้ำกันพี่น้องใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวก็ปรุงแล้วจ้าดูสาวๆก่อนดู เอาสวยๆเข้ากล้องสักหน่อยสิวันไหนก็เห็นแต่บ้านสวนแม่หล่ำ เอาสาวเข้ากล้องก่อนเด้อ เมื่อพี่น้องมันจะกินวะอุ้ยแซ่บๆบื้อ
หอมเปหอมเปหอมเป
มันเนี่ย เอาหอมเปรย์มาใส่แม่ละเอาเครื่องปรุงมาใส่แม่ละมึงเนี่ย
ความเลยลุงเครื่องเคียงเครื่องเคียง
บ่
มันจะได้นัวๆจะได้คือ
ซิมีเกิน ใส่ไตมันเด้อมาใส่แน่เนาะ
เบิร์ดใส่เบิร์ด
โห้ยโห้ยโห้ยจวดอู้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปาดมันเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ยอย่าถืออย่าว่ากันนะพี่น้องเอ้ยบ้านๆนี่กินน้ำปลาน้ำดวงกันจังซี่ล่ะพี่น้อง
แซ่บแปะ คำนะ
มันสิสมนี่ล่ะพอแล้วสำนันล่ะลูกมันสมมาได้โอ้ย
เฮ้ย จี๊ดจี๊ด
ปาดกินไตกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวส่วนแม่หล่ำซิมกันนะจ้าคันแซ่บกันว่าแซ่บกินไตก่อนดอก
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ซิมกันนะพี่น้องเด้อ จะเห็นหนังไก่ไก่น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ซิมสองรอบแล้วล่ะอันนี้รอบนี้ก็สิเหมือนกับเขาล่ะไตนะพี่น้องนะ
เจ้าตัดออกเลย เต็มคาราเบล หนังไก่เป็นหนังไก่อ่ะ
แซ่บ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  แซ่บอีหลีพี่น้องมากินน้ำกันนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวจะหาหม่องกินแล้วจ้ะแซ่บหลาย มาพี่น้องบัดนี้ได้เวลากินแล้วจ้านี่ปลาก็อยู่ในหนองสาเด้พี่น้องลูกมันเอาเข่าอัดโคดังมุดลงไปเอาได้สองตัวพี่น้อง
เขา
อันนี้ไก่ก็อยู่ในคอกพี่น้องไก่โอกไงผู้นี่นี่ไก่โจร บักฮุ้งก็อยู่ต้นพี่น้องต้นอยู่สวนอยู่เฮียนอันปลาไหลก็อยู่นี่แหละจ้าเลี้ยงไว้คือกัน
อันนี้ไม่ใช้เลย
ของในสวนแม่หล่ำเมื่อทุกอย่างเลยจ้าข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวแม่สวนแม่หล่ำจ้า
เอาชูแห้ง นั่นแหละครับนี่ขอบคุณคร
มามากินน้ำกันพี่น้องัมาเด้อ
บ
แซ่บแซ่บพี่เด้อแซ่บลูกหลานมาหอดทินไปได้พี่น้องทินบ้านสวนแม่หล่ำ
แจ่วด้วย เนี่ยแจ่วต้องเอาสดน้ำอย่างเงี้ยอร่อย
มีแต่ไปเห็นแนวกินแซ่บๆเนาะบุญมาเฮ็ดกินอีกเด้อ
อืม ซดเงี้ยอร่อย
แม่ใส่มือละขออนุญาตใส่มือละจ้า
ใช่ต้มไก่มันต้องเอาแก้วมันพี่นนท์มาแล้วสดน้ำ
สุดยอดเลยอ่ะ
แก้วผง
พี่น้องปลากระบ้านบานเนี่ยปลากระบ้านบาน มาจกของแม่แม่เนี่ย
ไอ้เรื่องจก
มาจกของแม่แม่จะปั่นนั่นล่ะ
จกต่ำได้หนึ่งจุ่ม
บอจะปั่นไงล่ะกินหมด
เอ้า
ข้าว
บ่
เออ ธรรมชาติ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กระดาษ
โอ้ยตก
กระดาษร้อน
พี่นนท์ถึงปลาเผาไหมเนี่ยพี่นนท์
ถึงปลาเผามันอยู่ไกลเลยน้ำพูดเอากี่ท่านใจนี่อุ้ม
โม่ใครเอาใส่ละ
พี่เอาเองเอากินเลย
จานอยู่ข้างหลังพี่นนท์มีไหมในถาดนั้น
ไม่ได้พี่เอาเอง ไปกิน
ด่วนๆซุ่มกันเพียพี่น้องลูกต่อเขาเหตุการณ์ให้งาน บ้านสวนแม่ลำเขาตะป้าตะดงพี่น้องมื้อนี้ล่ะซุ่มกัน ซุ่ม
ซุ่มไปว่าอย่าง
ซุ่มไปว่า
ปลาแบบอย่างว่า
ซุ่มไปว่าอย่างไร
แปลกลุ่ม
จับกลุ่มมาพี่น้องแถวบ้านนอกเขาก็เอิ้นซุ่มเนาะก็ซุ่มกินข้าวซุ่มกันพี่น้อง
ซุ่มพี่ซุ่มน้อง ซุ่มลูกซุ่มหลาน
ตอนไก่เนี่ย ก็เป็นน้ำดังเยอะ
น้ำ
น้ำตับสด
จักแล้ว
น้ำให้น้อยด้วย
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ้านสวนแม่ลำกินข้าวกันจ้า ป้าพี่น้องกินข้าวกันไอจี
กินอะไรคะ
กินอะไรคะ กินขนมปุ้น
ขนมจีน อร่อยไหม
หนูเล่นน้ำไหมนี่ เล่นกับใครบ้าง
เล่นกับพ่อจัง
กับใครอีก
กับ
ลุงนนท์
ก็ต้อง
แล้วกับไอจีกลับบ้านก่อนนะคะ
กลับบ้านไม่หญิงเลยค่ะ
กลับบ้านแม่หญิงแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอคลิปใหม่ จุ๊บจะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องกำลังไล่เก็บเต็นท์เก็บของลูกหลานเขาก็จะกลับไปทำการทำงานสู่งานต่อไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้บ้านสวนแม่ลำก็สิกลับคือกันละจ้ากำลังเก็บของเก็บของพี่น้อง เดี๋ยวเจอคลิปใหม่ได้จ้าเด้อ สำหรับคลิปบ้านสวนแม่ลำมื้อนี้ที่ว่าพาพี่น้องเฮามาเล่นสวนนะจ๊ะลูกเต้าเขาเอามาเล่นน้ำอยู่สวนนะจ๊ะอยู่สระ ก็สิขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องโดนๆลูกหลานเขามาหาเถื่อเพราะว่าเขาเป็นวันหยุดเนาะจ้ะเนาะพากันมากินข้าวสวนข้าวป่านี่แหละจ้ะธรรมชาติ มื้อนี้บ้านสวนแม่ลำก็สิขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจบ้านสวนแม่ลำได้จ้ะเด้อสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปออกมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอคลิปใหม่บ๊ายบาย
หนูจะเต้น